สวัสดีครับ ผม EQ ซังนะครับ วันนี้อยู่กับช่วงชวนอ่านมังงะนะครับ วันนี้ก็ EP 4 เอ้ย EP 5 <laughs> วันนี้ EP 5 แล้วนะครับ ก็ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะมาชวนกันอ่านนะครับ ก็เรื่อง DANDADAN นะครับ อันนี้ปัจจุบันก็ออกมาถึงเล่ม 4 แล้วเนาะ เล่ม 4 ละ อันนี้ผมก็อ่านจบหมดละ เพราะว่าเรื่องนี้คือ recommend เนาะ มันแบบ มันสนุกมาก แบบ คือทุกคนต้องหามาอ่านเนาะ DANDADAN อันนี้ไม่มีชื่อภาษาไทยเนาะ ก็ตรงตัวเลยว่า DANDADAN เรื่องนี้แบบ เป็นกระแสแบบกระแสมา นานแล้วเนาะ เพิ่งจะได้รีวิว มันสนุกมากๆ มันแบบแนว เขาเรียกอะไรแนวโชเนนเหรอ คือแบบ โอ้โห คือคิดว่ามันน่าจะสำหรับส่วนตัวเนาะ ส่วนตัวคิดว่ามันน่าจะมาแทนแบบพวก นารูโตะ อะไร ประมาณนี้เลยเนาะ คือ อารมณ์แบบ DANDADAN อะคือเกริ่นก่อน มันจะเป็นเรื่องแบบประมาณว่า คือตอนที่อ่านครั้งแรกอ่านแบบได้ยินเนื้อเรื่องอะเนาะ คือ มนุษย์ต่างดาวกับภูตผี เฮ้ย พอมันแบบ มนุษย์ต่างดาวกับภูตผีเว้ยเฮ้ย มันมายังไงก่อน ก็คือแบบ เนื้อเรื่องแค่เนี้ย คือแบบเอาไปป้ายยาเพื่อนบอกเอ้ย มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภูตผี แล้วก็มีมนุษย์ต่างดาว เฮ้ย แล้วมันแบบอารมณ์แบบ อาจจะมีสู้กันอะไรเงี้ย แล้วแบบโอ้โห แค่นี้แม่งก็ว้าวแล้วอะ คือแบบ เฮ้ยมันน่าสนใจเนาะ ก็ซื้อมาอ่านแล้วแบบโอ้โห เล่มแรกตัวนั้นออกเล่ม 1ก็โอ้โห คืออ่านตามเล่มต่อเล่มเลยอะ มันสนุกมาก อารมณ์แบบเดี๋ยวจะ ยังไงดี เกริ่นให้ฟังก่อนแล้วกันว่า อันเนี้ยคือพระเอกกับนางเอกเนาะ ตัวนี้คือพระเอก นี่ก็คือนางเอกเนาะ คนนี้คือเพื่อนของ เพื่อนในโรงเรียนแหละ เดี๋ยวก็อยู่ในห้องเดียวกัน เอ้ย อยู่คนละห้องสิ อยู่ในโรงเรียนเดียวกันกับพระเอกแล้วก็นางเอกเนาะ คนนี้เป็นยายของนางเอก ตัวละครหลักๆก็เท่าที่เห็นก็น่าจะมีประมาณ4ตัวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวละครลับ ตัวหนึ่งเป็นวิญญาณเนาะ คือขอเล่าให้ฟังก่อนว่า DANDADAN เนี่ย คือมันจะเกี่ยวกับ มนุษย์ต่างดาว แล้วก็ภูตผีเนาะของประเทศญี่ปุ่น นางเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่เชื่อในเรื่องพวกมนุษย์ต่างดาว ส่วน พระเอกเนี่ยจะไม่เชื่อในเรื่องของภูตผีปีศาจอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็เหมือนกับว่าได้คุยกันเนาะแล้วเขาก็บอกอ่ะงั้นลองให้นางเอกอะลองไปดูที่ที่เป็นแบบเป็นตึกร้างสิว่าตรงเนี้ยได้ข่าวว่ามันจะมีมนุษย์ต่างดาวออกมาเนาะ ส่วนนางเอกก็บอกพระเอกว่าเอ้ยงั้นแน่จริงก็ไปตึกในตึก ในแบบเป็นอุโมงค์มั้งเป็นอุโมงค์บอกว่าตรงเนี้ยมันจะมีข่าวว่าจะมีแบบ ยายแก่เทอร์โบเป็นผีเป็นผีคนทางญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็ต่างคนก็ต่างไม่เชื่อในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งท้าทายเนาะก็ไปอะไรเงี้ย แล้วทำไปทำมาโอ้โฮนางเอกแม่งก็ไปเจอมนุษย์ต่างดาวจริงแล้วพระเอกแม่งก็ไปเจอภูตผีจริงเว้ย อันเนี้ยเป็นแบบทำให้ทั้งสองคนต้องเชื่อในแบบ ความคิดของอีกคนหนึ่งอะ มันสนุกมากมันสนุกมากแล้วแบบตรงเนี้ย คือแบบ สุดท้ายแล้วแบบ อันนี้ spoil เนาะ พระเอกอะมันจะได้แบบพลังของภูตผีมา แล้วแบบ มันก็ไปสู้กับมนุษย์ต่างดาวเฉยเลยเว้ย มันแบบ มันสนุกมากแล้วเดี๋ยว มันจะมี ทำไมพระเอกถึงมีพลังของภูตผีแล้วก็ทำไมพระเอกถึงจะต้องแบบ ผจญภัยแล้วก็ต้องตามหาอะไรต้องเดินหน้าเดินเรื่องไปเจออะไรบ้างอย่างเงี้ย มันก็จะเหมือนกับปูแนวทางมาแล้วอะเนาะแล้วก็แบบ ยายของ นางเอกเนี่ย ก็จะแบบ เป็นพวกแบบ ผู้มีเซนส์แบบมีวิชาเนาะเกี่ยวกับการปราบผีปราบวิญญาณอะ แล้วคนนี้ก็เป็น เป็นเพื่อนในโรงเรียนอะเนาะ ก็ไปเก็บอะไรบางอย่างได้ กลายเป็นคนที่แบบมีเซนส์มีพลังขึ้นมาเฉยเลย แล้วก็แบบเขาเรียกอะไรมีเซนส์เห็นวิญญาณเนาะแล้วก็สุดท้ายก็ อ่ะไม่ spoil ดีกว่าผู้หญิงคนนี้ก็แบบ สุดท้ายก็เก่งเหมือนกันเอางี้ แต่แบบเนี่ย คือแบบเนี่ยแค่เนี้ยคือนางเอกอะเป็นแบบกลายเป็นสุดท้ายกลายเป็นคนแบบมีเซนส์อะนางเอกมีเซนส์มีแบบ มีวิชาอะไรอย่างเงี้ยแล้วพระเอกก็แบบแม่งมีพลังของภูตผีอะไรเงี้ย เฮ้ยมันสนุกจริงมันสนุกมากอะ คือแบบ แบบโอ๊ยสยามแบบทำดีมากนี่ สวย ปกก็อย่างงี้ มีแนะนำตัวละคร คือลายเส้นดีมาก แบบเอ้ยมันก็จะมีฉาก service เล็กๆเนาะ สำหรับคนที่ชอบ service ตัวละคร ผู้หญิงตัวละครผู้ชายนี่ก็วาดได้ดีเนาะมีเอกลักษณ์แบบว่า น่าติดตาม เนื้อเรื่องก็น่าสนใจเนาะน่าสนใจมากแบบ ไปป้ายยาเพื่อนหลายคนอ่ะเขาก็แบบเฮ้ยแค่ฟังว่าภูตผีกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเอ้ยมันโคจรมาเจอกันเนี่ย เฮ้ยมันก็พีคในพีคแล้วนะแล้วแบบ มีการปูเรื่องราวว่าเอ้ยทำไมพระเอกถึงมีพลังแล้วทำไมถึงจะต้องแบบ ไปเจออะไรอะไรอย่างเงี้ยไปเจออะไรไปเจอใครแล้วมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยมนุษย์ต่างดาวมันมีเป้าหมายอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันสนุกมากๆเนาะแล้วทำไมแบบ มนุษย์ต่างดาวมาบุกโลกอ่ะทำไมถึงไม่เกิดเขาเรียกอะไร ทำไมไม่โดนยึดทำไมโลกมันไม่โดนยึดอะไรอย่างเงี้ย มันมีอะไรที่คอยช่วยอยู่อะไรเงี้ยเฮ้ยมันน่าสนใจมากมันน่าสนใจแล้วตัวละครก็แบบวาดได้มีเอกลักษณ์เนาะเนี่ยพระเอกก็ดู ผมหยักโศกเนี่ยก็แบบเป็นอะไรที่แบบแนวเนาะแล้วนี่ตัวละครนางเอกก็สวยเนาะนี่ เพื่อนเนี่ย ยายยังสวยเลย เรื่องนี้แนะนำมาก ตกแล้วเล่มละ95 บาทละ เล่ม4นี่ก็95 บาทเนาะ1 2 3 4 95 บาทราคาถือว่าโอเครูปเล่มแบบนี้โอเค แนะนำเลย เรื่องนี้แบบโหคะแนนนี้แบบ ผมให้9เลยเรื่องนี้ส่วนตัวชอบมาก ชอบมากชอบมาก ถ้าใครแบบ ยังไม่เคยอ่านเนาะ ผมแนะนำเลยต้องอ่านต้องอ่าน